แจ็คกี้รีวิวของชำร่วยงานแต่งแอร์ ภัณฑิลา แม้งานแต่งงานจะเสร็จสิ้นไปแล้ว แต่ก็ยังดูแลแขกอย่างดีค่ะสำหรับเจ้าสาวป้ายแดงอย่างนักแสดงพิธีกรสาวแอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่น เพราะเจ้าตัวก็ได้ตามเอาของชำร่วยมาให้แขกด้วยตัวเอง หนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงสาวแจ็คกี้ชาเคอลีนมินท์เพราะสาวแจ็คกี้ไม่ได้เอาของชำร่วยมาด้วย งานนี้แอร์จึงต้องเอามาให้ด้วยตัวเอง พร้อมกับบอกเลยว่าเตรียมไว้ให้แล้วงงมาก แต่ละคนคือเหมือนมากินข้าวแล้วกลับบ้าน ซึ่งสาวแจ็คกี้ก็ได้รีวิวของชำร่วยจากงานแต่งงานของแอร์ให้ได้ติดตามกันด้วย ต้องบอกเลยว่านอกจากภายในงานแต่งงานจะหรูหราอลังการแล้วของชำร่วยก็หรูหรามีระดับไม่แพ้กันเลย เพราะข้างในเป็นกล่องมีชุดดื่มชา ประกอบไปด้วย ถ้วยชา ถาดรองถ้วยชาสุดหรู และยังมีชาที่คัดกลิ่น คัดรสชาติมาโดยเจ้าบ่าวและเจ้าสาว นอกจากนี้ยังมีขนมเอาไว้สำหรับทานกับชาอย่างมาการองด้วย งานนี้ก็ทำเอาสาวแจ็คกี้รีวิวไปด้วยความปลื้มปริ่ม พร้อมกับชมเลยว่าของชำร่วยปังมาก และยังคุมโทนทุกอย่างด้วยล่ะค่ะ